ครับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ครับ ก็ สภาพผมก็ดูไม่จืดเลยครับวันนี้ก็คือ งานที่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ที่นอนตี 3นะครับ กลับมาที่ทำงานนี่ผมต่อมันไปได้แค่ 4-5 บรรทัดเองนะครับ เพราะว่าผมก็โดน ตามให้ทำงานอื่นนะครับก็คือ เขาก็ให้ผมไปทำงานอื่นที่ค้างๆอยู่นะครับแล้วก็ ต้องคอยรับโทรศัพท์แล้วก็ต้องคอยประสานงานนะครับ ก็กลายเป็นว่า ก็ เพิ่มจากที่ทำเมื่อคืน4บรรทัดนะครับ ก็ไม่เสร็จทีนี้มันก็ ยิ่งท้อหนักเข้าไปเรื่องใหญ่เลยครับก็คือ 2-3 วันวันนี้ก็คือผมทำงานชิ้นใหญ่ไม่สำเร็จเลยนะฮะ ก็กลายเป็นว่าผมก็ท้อแท้ถดถอยมากนะครับ ก็ พิจารณาดูแล้วก็คือ ไม่รู้จะอยู่ไปอย่างนี้ไปได้อีกนานเท่าไหร่อะครับ ครับ ก็ตอนนี้เป็นงานวันนี้ก็คือเย็นนี้เป็นวันเกิดลูกสาวผมนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องหายใจลึกๆนะครับ ผมก็ต้องหายใจลึกๆแล้วก็กลับไปเล่นกับเขานะครับก็เดี๋ยวผมก็ต้องตามเขาไปนะครับ ที่กรุงเทพหรือว่าไปรับเขานะครับ ก็ แม่คงจะจัดเตรียมของวันเกิดเค้กอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้พี่ที่ทำงานก็ฝากเค้กแล้วก็ฝากโดนัทมาให้ลูกสาวด้วยนะครับ ครับก็ ดูสภาพครับดูหน้าตานี่ก็คือว่าคือถ้ามันเหนื่อยนะครับก็คือถ้าเหนื่อยแล้วอดหลับอดนอนแล้วงานเสร็จนะครับมันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบ ก็เหมือนกับว่าเราแข่งฟุตบอลกันแล้วทีนี้ปรากฏว่าเราเหนื่อยเต็มที่เล่นเต็มกำลังแล้วเราได้แชมป์นะครับเราชนะนะครับทำประตูคู่แข่งได้ แต่ทีนี้สถานการณ์นี้ก็คือเหนื่อยแสนสาหัสเหนื่อยเดินไม่ไหวแล้วแต่ก็ตกรอบครับก็คือเหนื่อยแบบตกรอบกับเหนื่อยแบบแพ้กับเหนื่อยแบบชนะนี่คนละแบบนะครับ วันนี้นี่ผมนี่เหนื่อยแบบแพ้เลยก็คือ ผมมาเมื่อตีสามของเมื่อคืนนะครับ ผมมา บันทึกที่ผมร่างไว้เนี่ยมีอยู่ก็คือได้กี่บรรทัดแต่มันอยู่เท่านั้นเลยมันเติมมาแค่4บรรทัดซึ่งรู้สึกแบบแย่มากนะครับก็คือแทนที่จะได้แบบ คือถ้าหลุดจากงานนี้ไปจะได้แบบมีกำลังใจนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ ก็ดูเหมือนว่าสภาพผมก็ ถ้าดูตามนี้ก็คือดูทั้งตาทั้งหน้าตาก็คือสภาพย่ำแย่มากครับ ก็ผมก็คงต้องพักครับก็คือ ฝืนไปอย่างนี้มันก็ ไม่มีผลสำเร็จของงานนะครับ ก็ต้องพักให้เขาฟื้นก่อนฟื้นฟูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็ไม่รู้จะจัดการกับปริมาณงานและชีวิตผมยังไงแล้วนะครับก็คือ มันก็คือสู้ไปเรื่อยๆหรือทำไปเรื่อยๆนะครับก็คือมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็คือ ผมคือไม่รู้จะพูดยังไงครับก็คือมันเซ็งครับ ก็คิดว่า ถ้าเกิดว่า ไปจากตรงนี้ได้นะครับก็คือก็ดีนะครับก็คือจะได้แบบจะได้จบภารกิจตรงนี้ไปก็คือจะได้ไม่ต้องโหลดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ายังไปไม่ได้เนี่ยก็คือผมก็ ต้องฟื้นฟูแล้วก็ต้องทำให้ร่างกายก็คือกลับมาเฟสกว่านี้ครับก็คือเนี่ยสภาพนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับสภาพนี้ก็คือตานี่โรยมากเลยเนี่ยช้ำไปหมดนะครับ สภาพนี้เนี่ยก็คือ พอมันทำอะไรไม่สำเร็จจับงานไม่สำเร็จทำงานไม่สำเร็จมันก็จะท้อครับ ปกติจะท้อเวลากลางคืนวันนี้ผมโดนกลางวันเลยครับตอนนี้ท้อเวลากลางวันเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวผมต้อง สลัดความรู้สึกเหนื่อยนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไป รับลูกไปหาลูกนะครับแล้วก็เล่นกับเขาวันเกิดเขาวันนี้ครับ ครับก็มันเป็นสารคดีที่ชีวิตที่ดู แบบ คือมันไม่สวยงามเลยนะครับสารคดีชีวิตนี้ก็คือดูล้มลุกคลุกคลานมากนะครับ ครับก็ คือแต่ยังไงก็ต้องชนงานต่อนะครับเดี๋ยวแต่ว่าหลังจากที่แบบว่าจัดการกับสภาพที่อิดโรยนี้ก่อนนะครับ
จะหล่นไหมเนี่ยจะหล่นไหมเนี่ย
ครับผมก็จะไม่เอารถเข้าบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ ผมก็จะนอนแล้วนะครับ ก็ได้ เป่าเค้กวันเกิดให้ลูกไปนะครับ เมื่อกี้ ตอน 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็ง่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะตื่นขึ้นมาทำงาน หรืออาจจะเช้าเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้หมดสภาพแล้วครับ ครับ ตอนนี้ผมก็หมดสภาพแล้วจริงๆครับ ก็คือขอนอนก่อนแล้วครับ